จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะท่านผู้ชม ขอเชิญท่านผู้ชมมาทำการคำนวณด้วยกันนะคะ ว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะ การคำนวณของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมสูตรนะคะเอาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะบวกหลักสิบครั้งที่สองบวกหนึ่งบวกหนึ่งนะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชมหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขศูนย์ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์นะคะได้เลขเด่นศูนย์นะคะศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขศูนย์เลขหนึ่งและเลขสองผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะออกสองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกสองเจ็ดศูนย์ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขเจ็ด เจ็ดบวกแปดนะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดจากสำหรับผลออก รางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนเจ็ดแปดเจ็ดเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเลขเจ็ดในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกเจ็ดแปดเจ็ด เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งนะคะได้สองได้เลขเด่นสองนะคะสองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ <coughs> ขออภัยนะคะ จ้ะขอโทษด้วยนะคะสำหรับน้ำลายนะคะจากสำหรับผลออกนะคะ ผลรางวัล ที่หนึ่งนะคะในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกนะคะสองเจ็ดสองนะคะในงวดนี้จ้ะ สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสองเลขสามและเลขสี่ผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะสองเจ็ดสองเพราะฉะนั้นสำหรับงวดนี้หลักเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขสองนะคะท่านผู้ชมเลขสองในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนในงวดนี้ออกสองเจ็ดสองนะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขสาม สามบวกหนึ่งนะคะได้สี่ได้เลขเด่นสี่นะคะสี่บวกหนึ่งนะคะได้ห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หกจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้า จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขสี่เลขห้าและเลขหกผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนในงวดถัดมานะคะห้าเจ็ดเก้าเพราะฉะนั้นในงวดนี้สำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขห้านะคะ เลขห้าในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ สามตัวบนออกห้าเจ็ดเก้านะคะ เรามารับชมกันต่อนะคะหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขแปด แปดบวกหนึ่งนะคะได้เก้าได้เลขเด่นเก้านะคะเก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบได้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่งจากสำหรับผลออกรางวัลที่หนึ่งในงวดถัดมานะคะสามตัวบนออกเก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสองจากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลขเก้าเลขศูนย์และเลขหนึ่งผลรางวัลได้ออกมาแล้วสามตัวบนนะคะเก้าเจ็ดสองเพราะฉะนั้นในงวดนี้หลักร้อยบนเข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะท่านผู้ชมเลขเก้าในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะสามตัวบนออกมาแล้วเก้าเจ็ดสองนะคะ เลขเด่นหลักร้อยบนตัวเลขเก้านะคะในงวดนี้คืองวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลขเก้านะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนะคะท่านผู้ชมแนวทางการคำนวณของเรานะคะปักหลักร้อยนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักร้อยครั้งที่หนึ่งนะคะเลขหก หกบวกเก้านะคะสิบห้า สิบห้าได้เลขเด่นห้านะคะ ห้าบวกหนึ่งนะคะได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ดจะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเราในวันนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมจากสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลขห้าเลขหกและเลขเจ็ดนะคะท่านผู้ชมเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ